อ่ะร้อนโอ้ยไม่ไหวเอ้ยไฟ เอาน้ำแข็งมาใช้กันนะมึงอ้อมไปอย่างเนี่ยมานี่มานี่
โอ้ย
มันจะสีเย็น
อยากจะมาเปลืองแถวนั้น
ๆเออ พอ ไป
โอ้ย
โอ้ยเย็น
มีแห้งมาจ้ะ
อากาศร้อนๆนี่ ร้อนปั๊บก็ต้องใช้สบู่นี่เลยนี่สบู่นกแก้ว
สบู่ ว้ายตายแล้ว
สบู่บานๆของเฮาสบู่นี่มันสีหอมเย็นสบู่นกแก้วตอนนี้มันไม่ใช่นกแก้วเปลี่ยนเป็นพฤกษานกแก้วแล้วสบู่เนี่ย มีมานานแล้วนะตั้งแต่รุ่น
ใช้มากี่ปีแล้วคะ
น่าจะหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะ
ก้อนคงจะแข็งนะถูจนจมูกหักหมดแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
น่าจะไอ้น่าสบู่นกแก้วเนี่ยน่าจะหลังสงครามโลกครั้งที่สองถ้าจำปีไม่ผิดน่าจะ 2494 นะเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาสบู่เขาหอมฟองเขาสบายโอเคเลยสโลแกนนี้ก็น่าจะสมัยเก่าก็ทนความหอมคู่ความดีตลอด 70 ปีแห่งความเชื่อถือหอมหอมนะครับ ไม่ได้รู้จักกับเขาหรอกแต่ว่าชอบใช้มาตั้งแต่เด็กแต่เด็กแล้ว
อ๋อ
หอม
โอ๊ยโอ๊ย
ดีโอ๊ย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  นี่เรียบร้อย
โอ๊ย อะไร
งูจงอางเรียบร้อยแล้วหักคอแล้วหักคอแล้วตายแล้วตายแล้วงูจงอาง
เฮ้ย งูจงอางหรือไส้เดือนจ๊ะพูดใหม่
จงอางนะไส้เดือนนี่ยังเจ้าแทนที่เราเบาดีเนาะไส้เดือนประธานถือขนาดโอ้ยมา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 ขี้เดียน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 
เฮ้ย
โอ้
ตอนนี้นะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับจังหวัดนครนายก นะตอนนี้ร้านบะหมี่โหน่งก็ยังไม่ได้เปิด แล้วก็เลย เปิดขายน้ำแข็งใสข้าวไก่ทอดข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วยังเดี๋ยวจะมีเบเกอร์ไก่เบเกอร์หมูแดง แล้วก็ยังมี บะหมี่หมูแดงด้วยนะครับแต่ซื้อกลับบ้านทานในรถก็ได้สะดวกสบายนะครับ ตอนนี้ก็ทอดไก่อยู่นะฮะอันนี้เป็นตีนไก่นะครับนะฮะ แหมพอทอดตีนไก่นึกถึงคุณฝ้ายเมฆะเลยฮะ นี่นะครับอยากกินตีนไก่3 ตีน 10ครับ นี่ร้อนๆกรอบๆร้านอื่นไม่รู้นะแต่ร้านนี้นะครับผมจะบอกก่อนว่าตีนไก่ของผมไม่เหมือนที่อื่น นะฮะกรอบนอกนุ่มใน เพราะก่อนที่เราจะไปเอามาทอดเนี่ย เราไปต้มก่อน ต้มให้สุก ให้สุกให้เปื่อยเขาเรียกละลายในปากอ่ะ <laughs> เคยมีไหมตีนไก่ทอดละลายในปากไม่มีแต่อันนี้กรอบนอกนุ่มในครับ เอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแป๊บนึง นะน่าทานไหมฮะ กรอบนอกนุ่มใน มะม่วงจากสวน มะม่วง อันนี้ก็เป็น ขนมหวาน น้ำแข็งใสไล่โควิด นี่ฮะมี อุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายเลย นะครับน่ารักน่าทานถือน้ำแข็งใสถ้วยหนึ่งฮะเซลฟี่ก็ได้นะครับนะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งถอดหน้ากากกัน นะครับก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ฮะเราขายก็ถูกๆครับไม่ได้ขายแพงเลยปีกไก่ก็อันละบาท เรามีข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งร้อนๆเลยนะฮะแล้วข้าวเหนียวนี่เราก็ไม่ได้ซื้อนะ ข้าวเหนียวนี่เราก็ น้องชายเขาให้มา2 กระสอบ ข้าวเหนียว อร่อยอ่ะทานแล้วนุ่มนวล แหมอยากให้มาทานจังเลยนะก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้แล้วก็วันศุกร์นี้ นะครับวันศุกร์นี้ทาง พี่แอดคาราบาว นะครับ แล้วก็ร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราจะมามอบนะครับอุปกรณ์นะฮะการแพทย์นะฮะ ให้กับจังหวัดนครนายกนะฮะโรงพยาบาลนครนายกแล้วก็จะมารวมตัวกันที่ร้านบะหมี่โหน่งนะครับ วันศุกร์นี้เวลาประมาณ เที่ยงนะฮะเราจะมารวมตัวแล้วก็เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ เพื่อไปมอบอุปกรณ์การแพทย์ ให้กับจังหวัดนครนายกนะฮะให้กับโรงพยาบาลนครนายกครับ แต่ตอนนี้ นะ น่าทานไหมข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ทำสะอาดสะอาดนะฮะเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ใส่มาในตู้ จอดทานก็ได้จอดซื้อได้ซื้อกลับบ้านทานในรถได้หมดเลย นะฝากไว้ด้วยนะครับ
เอาวันนี้แวะมาเนี่ย ไก่ทอดยอดอร่อย ไม่ใช่ลิเกนะ ไก่ทอดยอดอร่อย ไก่ทอดยอดอร่อย
ไก่ทอดยอดอร่อย อ๋อแสดงวันนี้มาบ้านสวน
บ้านสวน ก็เลยจะแวะกินไอ้นู่นเสียเงินแน่ๆมานี่ฟรีเลย
แน่
ไม่ใครๆต้องแวะ
ๆครับผมฝากครอบครัว พอนะข้าวเหนียว4 ถุง
พอ
พอนะโอ้ข้าวเหนียวนี่ปั้นหนึ่งก็จุกแล้ว
ไก่ทอดทอดให้อร่อยต้องดูฮะ มันจะเหลืองเป็นทองคำอย่างนี้
กรอบนอกนุ่มในครับ
และถูกขายถูกมากเลยครับผมนะ
เนี่ยไม่เชื่อลองฉีกกินสักคำเลย
อิ่มอยู่
ขอบคุณคุณเท่งเถิดเทิง กับภรรยาสุดที่รักนะ วันนี้แวะมา อุดหนุนไก่อุดหนุนไก่
อย่าลืมนะครับตอนนี้มันยังในวิกฤตโควิดอยู่